ตีนผีเย็บขอบผ้ามี สอง แบบนะคะ คือแบบเย็บกลมและแบบเย็บแบน แบบเย็บแบนด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ ส่วนแบบเย็บกลมก็จะเป็นร่องลึกๆแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ตีนผีเย็บขอบแบน ผ้าที่ใช้ในการเย็บจะเป็นผ้าเนื้อบาง ให้ปรับฝีเข็มเป็นส้นตรง แล้วก็ปรับเข็มมาตรงกลางไม่ไปข้างๆแบบนี้นะคะ ใช้ตะเข็บที่ สองจุดห้า วันนี้จะมาแชร์กันส่งผ้าแบบที่ชอบค่ะ ซึ่งเป็นการส่งผ้าให้ตรงกับขอบตีนผี ก็ให้วางขอบผ้าตรงกับขอบตีนผีเลยค่ะ เย็บไปประมาณ สองถึงสาม ฝีเข็ม แล้วก็ยกเข็มแล้วก็ตีนผีขึ้น ใช้มือขวาดึงด้ายไปด้านหลัง ใช้มือซ้ายประคองผ้าม้วนเข้าไปที่ตีนผี วางตีนผีลง แรกๆให้ใช้มือขวาดึงด้ายไว้ก่อนนะคะ ป้องกันไม่ให้ผ้าติดที่ฟันจักร เวลาส่งผ้าให้ใช้นิ้วชี้ซ้ายเนี่ย ค่อยๆดันผ้าให้ผ้าอยู่ระหว่างตรงนี้ค่ะ ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถเย็บริมขอบผ้าได้สวยงามกันแล้วล่ะค่ะ